สีเฟิงเหนียนได้ลงไปพบกับจิ้งอันอ๋องแล้วจากนั้นก็ได้ไปพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวจิ้งอันอ๋องได้ถามสีเฟิงเหนียนไปว่าทำไมถึงได้กล้าตามเข้ามาสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าทำไมตัวเขาถึงจะไม่กล้าเพราะถึงยังไงจิ้งอันอ๋องก็ไม่ฆ่าเขาอยู่แล้วจิ้งอันอ๋องก็เลยบอกไปว่าถ้าไม่ฆ่าและตัวเขาจะเชิญหวังมิงอินที่เป็นยอดฝีมือลำดับสิบเอ็ดในใต้ล่ามาทำไมสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าถ้าจิงอันอ๋องต้องการลงมือจริงๆแค่ส่งกองทัพมาโจมตีทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วส่วนฉากสังหารที่บึงอ้อก็เป็นเพียงแค่การจัดฉากเพื่อให้ราชวงศ์หลีหยางนั้นยังไว้ใจในตัวของจิงอันอ๋องแต่จิงอันอ๋องก็กลับบอกว่าเดิมทีถ้าสีเฟิงเหนียนทิ้งตระกูลหวังไว้ที่นี่เรื่องนี้ก็อาจจะมีทางถอยแต่ว่าตอนนี้สีเฟิงเหนียนเลือกช่วยเหลือตระกูลหวังให้ไปจากชิงโจวตอนนี้ทางถอยก็เลยไม่มีแล้วและที่สำคัญสีเฟิงเหนียนก็ได้ลวนลามชายาของเขาด้วยสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่าทั่วทั้งชิงโจวทุกคนก็ต่างรู้ดีว่าจิงอันอ๋องนั้นโปรดปรานเผยหนานเว่ยมากและเขาก็ไม่เชื่อว่าคนที่มีอุบายลึกลับอย่างจิงอันอ๋องนั้นจะเผยจุดอ่อนตัวเองง่ายๆเว้นเสียแต่ว่าต้องการให้คนอื่นนั้นรู้เรื่องนี้ก็เลยจงใจปล่อยข่าวออกไปและจดหมายสี่คำที่ส่งมานั้นก็ตีความหมายได้สองอย่างอย่างแรกคือล่วงเกินชายาอ๋องแล้วก็เป็นเหตุให้ถูกลอบสังหารจิงอันอ๋องก็เลยถามไปว่าแล้วอย่างที่สองนั่นคืออะไรสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าจิงอันอ๋องต้องการยกเผยหนานเว่ยให้กับตัวเขาเพื่อส่งเดินทางไกลพันลี้และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ดีที่สุดที่จิ้งอันอ๋องนั้นจะไม่ฆ่าเขาแล้วก็อ้างได้ว่าตัวเขานั้นได้จับเผยหนานเว่ยเป็นตัวประกันจิงอันอ๋องก็เลยจำใจต้องปล่อยตัวไประหว่างที่ทั้งคู่ได้คุยกันอยู่นั้นในดงอ้อเจ้าคายก็ได้ชวนเฮอเฮอให้มาร่วมมือกันเฮอเฮอก็เลยบอกไปว่านางไม่ต้องการให้เจ้าข่ายนั้นมาร่วมมือแล้วก็หารส่วนแบ่ง หนึ่งพัน ตำลึงกับนางเจ้าข่ายก็เลยดีดนิ้วแล้วก็สั่งให้มนุษย์เกราะทองนั้นลงมือแต่แล้วเมื่อแพนด้ายักษ์ปรากฏตัวขึ้นเจ้าข่ายก็กลับลำแล้วก็รีบหนีไปอย่างไว ตัดมาที่สีเฟิงเหนียนก่อนที่จิงอันอ๋องนั้นจะจากไปเขาก็ได้มอบคัมภีร์ดาบเล่มหนึ่งแล้วก็กล่องกระบี่หักให้กับสีเฟิงเหนียนและกระบี่เล่มนี้ก็คือกระบี่ม้าโคไม้ของหลี่ฉุนกังสีเฟิงเหนียนก็ได้ถามไปว่าจิ้งอันอ๋องรู้มานานแล้วว่าหลี่ฉุนกังนั้นอยู่ข้างกายเขาจิงอันอ๋องก็ได้บอกไปว่าเพราะเหตุนี้ก็เลยส่งยอดฝีมือลำดับที่สิบเอ็ดในใต้ล่าให้ไปสังหารสีเฟิงเหนียนเพื่อความสมจริงแต่ไม่ว่ายังไงก็จะให้สีเฟิงเหนียนตายไม่ได้เพราะไม่งั้นสีเซียวก็ต้องยกทัพเพื่อมาถล่มชิงโจวและสีเฟิงเหนียนก็ได้ถามคำถามสุดท้ายไปว่าจิงอันอ๋องได้จ้างเฮ่อเฮ่อหนึ่งพันตำลึงเพื่อมาสังหารเขาไหมจิงอันอ๋องก็เลยบอกว่าใช่สีเฟิงเหนียนก็เลยถามอีกว่าแล้วเฮ่อเฮ่อใช่มือสังหารที่จิงอันอ๋องฝึกมาไหมจิงอันอ๋องก็บอกว่าสีเฟิงเหนียนนั้นถามมากเกินไปและก่อนที่จิงอันอ๋องจะไปเขาก็ได้เตือนสีเฟิงเหนียนว่าถ้าพาเผยหนานเว่ยไปที่เมืองอู่ตีด้วยสีเฟิงเหนียนก็จะได้พบกับความยุ่งยากและนางก็มีที่มาไม่ชัดเจนและก่อนหน้านี้ก็ตั้งใจเข้าหาลูกชายของเขาและนี่ก็เป็นเหตุผลที่เขานั้นชิงแต่งงานกับนางซะเลยเมื่อจิ้งอันอ๋องได้ไปแล้วเผยหนานเว่ยก็ได้ถามสีเฟิงเหนียนไปว่าเขา รู้เรื่องการมาของนางแล้วก็การลอบสังหารสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่าใช่และทุกอย่างก็เตรียมการไว้หมดแล้วเผยนานเว่ยก็เลยบอกว่าสีเฟิงเหนียนนั้นเป็นคนจอมปลอมถึงแม้ว่าจะช่วยตระกูลหวังให้รอดชีวิตแต่ว่าทหารค่ายเฟิงก็ล้มตายไปมากมายสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่าคนในตระกูลหวังเป็นแค่คนธรรมดาส่วนทหารค่ายเฟิงนั้นเป็นคนที่จับดาบส่วนการตายก็คือการตายเพื่อปกป้องผู้อื่นและต่อให้ต้องตัดสินใจอีกครั้งตัวเขาก็ยังเลือกเส้นทางเดิมหลังจากที่ออกเดินทางแล้วในตอนนี้สีเฟิงเหนียนก็เริ่มมีเลือดไหลออกมาจากตาและอาการนี้ก็คืออาการเลือดออกเจ็ดทวารสีเฟิงเหนียนก็เลยถามหลี่ฉุนกังไปว่านอกจากการสลายพลังแล้วยังมีวิธีอื่นอีกไหมหลี่ฉุนกังก็เลยบอกไปว่ายังมีอีกหนึ่งวิธีนั่นคือการถอดลกเปลี่ยนกระดูกและถ้าทำสำเร็จสีเฟิงเหนียนก็จะมีพลังต้าหวงถิงเพิ่มเป็นห้าส่วนแต่ว่าวิธีนี้ทั้งเจ็บและทรมานมากและดีไม่ดีก็อาจถึงตายได้สีเฟิงเหนียนนั้นตกลงที่จะถอดลกเปลี่ยนกระดูกหลี่ฉุนกังก็เลยถามเหตุผลไปว่าเพราะอะไรสีเฟิงเหนียนถึงต้องการเสี่ยงสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าอย่างแรกคือต้องการไปชิงกระบี่ให้กับเหล่าหวงส่วนอย่างที่สองก็คือการแก้แค้นให้กับแม่ของเขาในเมื่อสีเฟิงเหนียนต้องการลองดูหลี่ฉุนกังก็เลยจัดการถอดลกเปลี่ยนกระดูกให้กับสีเฟิงเหนียนหลังจากที่ทนทรมานไปหลายชั่วยามเสียงร้องของสีเฟิงเหนียนนั้นก็เงียบไปซูซิลก็เลยคิดว่าสีเฟิงเหนียนนั้นตายไปแล้วนางก็เลยจะไปจากที่นี่แต่แล้วสีเฟิงเหนียนก็ออกมาจากรถม้าแล้วก็บอกว่าถ้าหากซูซิลไปช้ากว่านี้หน่อยก็คงดีไม่น้อยซูซิลก็เลยบอกว่าในเมื่อสีเฟิงเหนียนไม่ตายแล้วถ้านางยังอยู่ที่นี่ก็คงมีประโยชน์มากกว่าสีเฟิงเหนียนก็เลยตกลงที่จะมอบคัมภีร์ไปตี้เป้าผูเจียให้กับซูซิลเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนซูซิลก็เลยบอกไปว่านางนั้นยอมตายเพื่อสีเฟิงเหนียนสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่านางนั้นแค่พูดไปตามมารยาทแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเพื่อนร่วมรบไม่จำเป็นต้องตายร่วมกันก็ได้แล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ได้ไปล้างตัวเพื่อชำระร่างกายและเมื่อขึ้นมาจากน้ำแล้วลมปราณต้าหวงถิงที่อยู่ในกายก็ได้เพิ่มขึ้นเป็นสี่ส่วนแล้วแล้วสีเฟิงเหนียนก็ได้ถามหลี่ฉุนกังไปว่าตอนนี้เขานั้นเป็นยอดฝีมือแล้วหรือยังหลี่ฉุนกังก็เลยบอกไปว่ายังสีเฟิงเหนียนก็เลยขอให้หลี่ฉุนกังนั้นสอนวิชากระบี่เขาเพิ่มเติมหลี่ฉุนกังก็เลยจัดการสอนวิชาสองแขนเสื้ออสรพิษเขียวให้กับสีเฟิงเหนียนแล้วก็บอกไปว่าถ้าก่อนถึงเมืองอูตี้ยังฝึกไม่สำเร็จแสดงว่าสีเฟิงเหนียนนั้นไม่มีวาสนาที่จะฝึกวิชานี้และจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ได้แซวหลี่ฉุนกังไปว่าถ้าหลี่ฉุนกังนั้นอยากแต่งงานเขาก็ยินดียกเผยหนานเว่ยให้กับหลี่ฉุนกังแต่ว่าหลี่ฉุนกังก็ไล่ตะเพิดสีเฟิงเหนียนไปแทนแล้วจากนั้นเว่ยซูก็ได้รายงานว่าเจ้าซินได้นำทหารมาเพื่อต้องการทวงคืนเผยหนานเว่ยสีเฟิงเหนียนก็เลยถามเผยหนานเว่ยไปว่านางต้องการไปกับเจ้าซินไหมแต่ว่าเผยหนานเว่ยก็กลับไม่ตอบสีเฟิงเหนียนก็เลยไล่เจ้าซินกลับไปแต่ว่าเจ้าซินก็ต้องการใช้กำลังเพื่อต้องการแย่งชิงเผยหนานเว่ยแต่แล้วชูรูซานก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเจ้าสินก็เลยถามชูรูซานไปว่าเป็นแค่แม่ทัพชั้นโทระดับสามแต่ทำไมถึงได้กล้ายกทัพออกจากเป่ยเหลียงชูรูซานก็เลยถามสีเฟิงเหนียนไปว่า เจ้าสินนั้นพูดมากจะให้ตัวเขานั้นฆ่าทิ้งเลยไหมสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าถึงยังไงเจ้าสินก็เป็นซื่อจือแต่ฆ่าทิ้งก็คงอธิบายลำบากแต่ว่าชูรูซานก็เสนอว่าให้ฆ่าทิ้งให้หมดทุกคนแล้วจากนั้นก็เอาไฟเผาแม้แต่ซากก็ไม่ให้เหลือแล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ได้บอกเจ้าสินไปว่าถ้าหนีไปตอนนี้ก็ยังทันส่วนลูกน้องของเจ้าสินก็ได้บอกว่าชูรูซานนั้นขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมแล้วถ้าปะทะกันจริงๆก็ยากที่จะเอาชนะเจ้าสินก็เลยยอมเก็บดาบเพื่อจากไปแต่ก่อนไปเจ้าสินก็ได้ชี้หน้าสีเฟิงเหนียนชูรูซานก็เลยเอาดาบขว้างใส่ทหารของเจ้าสินเพราะว่าเจ้าสินได้ชี้หน้าสีเฟิงเหนียนเมื่อเจ้าสินได้กลับไปแล้วสีเฟิงเหนียนก็ถามชูรูซานไปว่าทำไมถึงได้มาที่ชิงโจวได้ชูรูซานก็เลยบอกไปว่าเขาได้รับคำสั่งจากสีเซียวให้มาที่นี่เพราะว่านกอินทรีและภูกระบี่ได้ปรากฏขึ้นมาพร้อมกันก็เลยออกมาตามหาสีเฟิงเหนียนตามคำสั่งและก่อนที่ชูรูซานจะไปสีเฟิงเหนียนก็ฝากให้ชูรูซานนั้นส่งเผยหนานเว่ยแล้วก็ชิงเหนียวกลับไปที่เป่ยเหลียงด้วยเผยหนานเว่ยก็เลยบอกไปว่าถ้าส่งนางให้กับชูรูซานก็ช่วยฆ่านางทิ้งเลยดีกว่าชูรูซานก็เลยบอกไปว่านางไม่ต้องกังวลเพราะถ้าเป็นคนที่สีเฟิงเหนียนนั้นมอบหมายมาให้ตีให้ตายตัวเขาก็จะไม่แตะต้องแต่ว่าชิงเหนียวนั้นไม่ยอมกลับไปเหลียงเพราะว่านางต้องการติดตามสีเฟิงเหนียนแล้วก็ออกเดินทางต่อไปส่วนเจ้าข่ายที่ซุ่มดูอยู่นั้นก็ได้พบกับหานเตียวซื่อที่เป็นอาจารย์ของเขาเจ้าข่ายก็เลยถามว่าหานเตียวซื่อนั้นจะลงมือด้วยตัวเองใช่ไหมหานเตียวซื่อก็เลยบอกว่าเขานั้นเปิดเผยตัวเองไม่ได้และที่สำคัญถ้าลงมือก็ไม่รู้ว่าจะเอาชนะหลี่ฉุนกังได้ไหมหานเตียวซื่อก็เลยแนะนำเจ้าข่ายไปว่าให้ไปที่เขาหลงหูแล้วก็ไปหาเจ้าหวงเฉาที่เป็นคนตกปลาอยู่หลังเขาและเขาก็จะช่วยเจ้าข่ายลงมือได้ตัดมาที่สีเฟิงเหนียนเมื่อชูรูซานได้ไปแล้วสีเฟิงเหนียนก็เตรียมออกเดินทางเพื่อไปสมทบกับอีโอเว่ยแต่เมื่อเห็นว่าชิงเหนียวนั้นนั่งหลับอยู่สีเฟิงเหนียนก็เลยลากนางเข้ามาในรถม้าเพื่อพักผ่อนแล้วจากนั้นก็มุ่งหน้าไปเจียงหนานเพื่อแวะหาพี่สาวคนโตของเขา